2 ชั่วโมงอิ่มแล้ว นอนกันแล้ว โอ้โห จะชวนกลับบ้านก็ไม่ลุกถ้างั้นปล่อยไว้เย็นเลยนะไว้ให้กินเย็นเลย เนาะจะได้ไปกินหน้าบ้านเขาให้ย่าเขาเตียนหน่อย กลับช้าก็จะอะไรนะ กินไม่อิ่มอีก โอเคนะเลือกเองนะ ไม่กลับแน่นะ เอาก็นอนไปนู่นเย็นก็มากินให้หมดเนี่ย ลงแปลงอีกรอบหนึ่ง ชวนกลับไม่กลับเนี่ยเย็นต้องมายืนรอแถวนี้เอง ปล่อยไปก่อน โอเค ทุ่งหญ้าขนนะครับเนี่ยบ้านพี่นงลักษ์ หญ้าขนหญ้าขน เมื่อเช้าได้กระถินนู้นด้วยโอ้โห อร่อยเหาะ ทางเขาเละหมดแหละนะ เดินไปถนนนะเนี่ย เดินตะเละแล้ว เลี้ยงควายลงมาซ่อมให้เขาปะเนี่ย